การปรับปรุงบำรุงดินนะครับ มีความสำคัญอย่างมากในการปลูกพืชในการทำไร่ในการทำสวนนะครับ ในการปรับปรุงดินแต่ละครั้งนะครับ พี่น้องเกษตรกรไทยเราจะนึกถึงอะไรครับ สารปรับปรุงดินใช่ไหมครับ ชนิดเม็ดนะครับ หรือแม้แต่แร่โดโลไมต์ยิปซัมนะครับ หรือปูนขาวอะไรต่างๆ ก็ดีนะครับ การปรับปรุงดินหมายถึงการปรับค่า พี เอช การปรับปรุงโครงสร้างดินที่ดินแข็งทำให้ดินอ่อนนุ่มนะครับ หรือแม้แต่การทำให้เกิดช่องว่างของดินทำให้ดินหลวมดินนุ่มนะครับ สิ่งเหล่านี้คือการปรับปรุงดิน ที่ควรจะต้องทำทุกครั้งนะครับ ก่อนจะการจะปลูกพืชนะครับ ไม้ผลนาข้าวนะครับ การปรับปรุงดินยังหมายถึงการปรับค่า พี เอช ให้เหมาะสมต่อการดูดซึมของ รากพืชนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าเราจะต้องไปขนสารปรับปรุงดินชนิดเม็ด หรือเป็นปูนหนักๆเลยนะครับ มาทีนึงอย่างน้อยไร่ละสองตันนะครับ หรือแม้แต่การใส่มูลสัตว์นะครับ ซึ่งต้องใช้ปริมาณมาก และบางทียังย่อยสลายไม่สมบูรณ์ อันก่อให้เกิดแก๊สพิษ อันตรายต่อรากพืช วันนี้บริษัท JSP Agro_YouTube จำกัด ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินตัวหนึ่งนะครับ ชนิดผงนะครับ ตัวนี้ครับ บีโกรว์ บีซอยล์ นะครับ หนึ่งกิโลครับ ถุงนี้นะครับ หนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโลมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะ วันนี้นะครับ อัดแน่นไปด้วย สารอาหาร นะครับ วิตามินนะครับ เอนไซม์ แล้วก็กลุ่มหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ทำหน้าที่ในการตรึงไนโตรเจน ทำหน้าที่ในการเร่งย่อยอินทรีย์วัตถุนะครับ ทำหน้าที่ในการปรับค่า พี เอช ของดิน ทำหน้าที่เติมอินทรีย์วัตถุ หรือเราเรียกว่า Organic Matter ให้กับโครงสร้างดินนะครับ ต้นไม้ ต้นข้าว ต้น ใบไม้ต่างๆ หรือแม้แต่เนื้อเยื่อต่างๆนะครับ จะดูดซึมเอาสารอาหารจากบีโกรว์ บีซอยล์ถุงนี้แหละครับ ไปสร้างการเจริญเติบโต ติดดอกออกผลได้ดี ดูดซึมสารอาหารได้ดี เพราะสารละลายบีโกรว์ บีซอยล์สามารถละลายน้ำได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วสามารถแทรกซึมไปในอนุภาคของดินนะครับ ดินที่แข็งก็จะเป็นดินที่นุ่มนะครับ ดินที่ พี เอช ไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับ พี เอช เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไป บีซอยจะไปช่วยครับ ให้มันสมดุลนะครับ อัตราการใช้ก็ไม่มากนะครับ ห้า กรัมนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นได้ทั้งทางใบ ฉีดพ่นทางพื้นดินนะครับ แล้วก็ฉีดได้บ่อยๆด้วยนะครับ การปรับปรุงโครงสร้างดินเนี่ยสามารถทำได้ทุกครั้ง ในเมื่อเราลดน้ำต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะระบบสปริงเกอร์ ระบบ น้ำหยดนะครับ หรือแม้แต่ใช้โดรนนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไฮเทคในการฉีดพ่นทางใบนะครับ บีโกรว์ บีซอยนะครับ มีสารอาหารครบ ในนี้นะครับ บีซอยเรายังมีอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในชนิดผงชนิดแห้งแบบนี้ แต่เมื่อเราใช้ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร จะได้อินทรีย์วัตถุจะได้สารอาหาร เพียงพอต่อความต้องการของพืช ใช้แล้วเป็นยังไงครับ ใช้แล้วใบเขียว ใบเงา ใบดำนะครับ รากดี ดินนุ่ม ดินฟู พี เอช เหมาะสมนะครับ มีจุลินทรีย์ธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายในดินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วยเพิ่มออกซิเจนลงไปในพื้นดินทำให้ระบบรากแข็งแรง ต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ ใช้บีซอยนะครับ สูงสุดถุงนี้นะครับ ผสมน้ำได้ ห้าพัน ลิตรนะครับ ฉีดพ่นได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย ไร่ขึ้นไปนะครับ สูงสุดประมาณ สามร้อย ไร่นะครับ สำหรับไร่อ้อยไร่มันที่มีพื้นที่กว้างนะครับ หรือใช้โดรนฉีดพ่นยิ่งได้พื้นที่มากนะครับ เขียวเข้มโตไว รากดี พี เอช เหมาะสม ดินดี ใช้บีซอยนะครับ